คือการแฉของคุณชูวิทย์ค่ะ คุณชูวิทย์ได้แฉหลักฐานซื้อขายที่ดินแสนสิริเลี่ยงภาษีเชื่อว่าคุณเศรษฐารู้เรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
นายชูวิทย์กมลวิศิษฏ์นะคะได้นำหลักฐานการซื้อขายที่ดินของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนคือบริษัทที่คุณเศรษฐาเคยเป็นผู้บริหารอยู่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคุณเศรษฐาเคยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
อืม
จากพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันที่เร็วๆนี้จะเสนอคัดเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็คาดว่าน่าจะได้เป็นนายกของเราอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
บอกว่ารายละเอียดของเขาเนี่ยนะคะบอกว่าการซื้อขายที่ดินที่ถนนย่านสารสินราคากว่า 1,570 ล้านบาทเมื่อปี 2562 เนี่ยที่ดินนี้เป็นที่ดินตารางวาละ 1 ล้านบาท เป็นที่ดินที่แพงที่สุดในประเทศไทย แต่ว่ามีการประเมินการซื้อขายของบริษัทตารางวาละ
ค่ะ
4 ล้านบาท ซึ่งมีการหลบเลี่ยงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ทำให้รัฐขาดรายได้ไปกว่า 521 ล้านบาท รายละเอียดสำคัญมันอยู่ที่รัฐขาดรายได้ไปที่
อืม ค่ะ
521 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นคำกล่าวหาของคุณชูวิทย์นะคะโดยคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่ามันมีการทำนิติกรรมอำพรางโดยที่ดินเนี่ยไม่ได้โอนในทีเดียว
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่ามีการแบ่งโอนที่ดินทั้งแปลงเนี่ยซอยไปโอนทีละวันรวมทั้งหมด
อืม ค่ะ
12 วันค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม
แล้วคุณชูวิทย์ก็บอกว่าไม่ใช่แค่ทยอยโอนนะ แต่ว่าผู้ซื้อขาย
ค่ะ อืม
ก็ไม่ใช่ผู้ซื้อขายชุดเดียวกัน เป็นผู้ซื้อขายเนี่ย 12 คน แล้วก็มีหลักฐานการโอนที่ดินในวันทำการเนี่ยนะคะติดต่อกัน 12 วัน
ค่ะ
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าถ้าเป็นเรื่องปกติ
วันนี้คุณเอาสาระตรงนี้ คุณว่าตรงนี้ไม่
อืม
ถ้าเป็นของเดิมเนี่ยมันจะต้องเสียภาษีถ้าโอนที่เดียวในวันที่ดินในวัน
จริงนะ ผมเถียงกับผม
ค่ะ
เดียวกัน ซึ่งภาษีถ้าเกิดว่าโอนไปตามอย่างที่คุณชูวิทย์บอกนะถ้าโอนในวันเดียวนะมันจะอยู่ที่
อืม
580 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณชูวิทย์บอกว่าทางบริษัทเนี่ยเสียภาษีที่ดินเป็นเงินเพียง
อืม
59 ล้านบาทเท่านั้นจากการซอยที่ดินแล้วโอน
อืม คือเดิมทีเนี่ยที่ดินนี้เนี่ยมันเป็นเจ้าของร่วมกัน 12 คน การที่จะ
อืม
ขายแล้วก็โอนเรื่องภาษีกันเนี่ยต้องทำพร้อมกันเลยทีเดียว แต่ว่ากรณีนี้คุณชูวิทย์บอกว่าเป็นกรณีพิเศษที่เขาโอนกัน 12 คน 12 วันวันละคน มันก็เลยทำให้ภาษีนั้นจาก 500 อย่างที่ 500 ล้านที่พี่พลอยบอกไปนะคะเหลือแค่ 59 ล้านบาท แต่ว่า move ต่อไปอย่างที่เราดูกันคือคุณชูวิทย์ออกมากล่าวหาหรือว่าแฉแบบนี้แล้วเนี่ยต่อไปใครจะเป็นคนนำเรื่องนี้เข้าสู่การตรวจสอบ จะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือหรือการยกมือโหวตให้กับนายกเศรษฐาแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปแล้วก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องรอดูว่าเพื่อไทยจะทำยังไงต่อไปนะคะ
อืมใช่แล้วค่ะก็ที่ผ่านมานะคะก็มีจดหมายจากทางแสนสิริด้วยเหมือนกันก็ยืนยันว่าสิ่งที่ทำเนี่ยคุณเศรษฐา
อืม ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรผิดแสนสิริว่าอย่างนี้เถอะซึ่งการแฉของคุณชูวิทย์ในวันนี้นะคะก็มีการเปิดหลักฐานด้วยค่ะคุณผู้ชมคะคุณชูวิทย์บอกว่ามีหลักฐานอะไรบ้างวิเวียนคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่าหลักฐานที่มีเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สักครู่นะคะ บอกว่าเป็นหลักฐานการประชุมของบริษัทแสนสิริ
ค่ะ อืม
กำหนดวันที่ด้วย บอกว่าเป็นวันที่ 14 สิงหาคม 2562
อืม
เขาบอกว่าหลักฐานที่คุณชูวิทย์ มีมติให้แยกโอนที่ดินรวม 12 วัน แล้วก็มีการลงนามรับรองของคุณเศรษฐาด้วย
ค่ะ
โอ้โห ไปเอาเอกสารมาจากไหนเนี่ย
เก่งมากเป็นนางนักสืบได้ข่าวว่ามีอีกหลาย EP เลยนะคะ บอกว่ามีการลงนามของคุณเศรษฐาที่เป็นบริษัทมหาชนมีฝ่ายกฎหมายที่เชี่ยวชาญแล้วก็รู้ช่องทางของกฎหมายเป็นอย่างดีทำให้การโอนจ่ายภาษีครั้งนี้เนี่ยไม่ต้องโอนในทีเดียวแต่ว่าโอนย่อยเป็น 12 ครั้งค่ะคุณชูวิทย์ยังระบุอีกนะคะว่าบริษัทแสนสิริเนี่ยไม่เคยซื้อที่ดินโดยตรงจากเจ้าของเลยแต่ให้บริษัทในเครือมาซื้อแล้วก็ให้ทำธุรกรรมอำพรางจนทำให้ที่ดินราคาสูงขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทแสนสิริเคยมาติดต่อซื้อที่ดินของนายชูวิทย์แล้วเขามีการเคยมาซื้อกันก่อนแล้ว
ค่ะมีการเกริ่น
การซื้อครั้งนั้นเนี่ยนะคะบอกว่ามีมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาทแต่ไม่ขายเนื่องจากติดสัญญาซื้อขายกับบริษัทอื่นอยู่และได้ขายไปให้กับบริษัทดังกล่าวเรียบร้อยแล้วยืนยันว่าการที่ออกมาเปิดเผยครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินกับบริษัทแสนสิริไม่ได้โกรธเคืองกับนายเศรษฐาแต่เป็นการออกมาพูดเพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อคนไทย
ค่ะ
นั่นเองค่ะ
กำหนดการของคุณชูวิทย์จริงๆวันนี้มีกำหนดจะไปรัฐสภาด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นปรากฏการณ์เลื่อนเนาะ
อืม
คุณชูวิทย์ก็เลื่อนด้วยเหมือนกัน วันนี้เนี่ย <laughs> ก็แถลงแค่ที่โรงแรมเดวิสนะคะแต่ว่ากำหนดการต่อไปเนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่าจะเอาเรื่องนี้ส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.
<laughs> ค่ะ อืม อืม
ส่งให้กรมสรรพากรแล้วก็ประธานรัฐสภาตรวจสอบความผิดปกตินี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าบริษัทอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมักจะหลีกเลี่ยงภาษีด้วยวิธีนี้ แต่ว่าคุณชูวิทย์กล่าวหาตรงๆเลยนะคะว่า
อืม อืม
บริษัทแสนสิริทำเยอะกว่าบริษัทอื่น ก็เลยไม่เห็นด้วยที่จะเสนอให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี แต
อืม
่
ค่ะ
บอกว่าไม่ได้ปิดทางให้เพื่อไทยนะ อย่าหาว่าสกัดเพื่อไทย คุณชูวิทย์แง้มว่าเห็นว่าคุณชัยเกษมนิติสิริที่เป็นชื่อในหนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีความเหมาะสมที่สุด
ค่ะ อืม
ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารล่ะ คุณชูวิทย์บอกว่ายังมีผลประโยชน์เรื่องของการทำทุกอย่างให้คุณทักษิณกลับไทย คุณชูวิทย์ย้ำอีกครั้งว่า
อืม ค่ะ
ไม่ได้เตะสกัดใคร
อืม
เป็นการแฉเพื่อชาติ แล้วก็มีเรื่องแรกเรื่องนี้แต่ยังมีอีก
อืม อืม
11 เรื่องที่คุณชูวิทย์ได้ตั้งชื่อเรื่องไว้หมดแล้วค่ะ
เรียกว่าเป็นซีรีส์ภาคต่อกันอันนี้เป็นตอนแรกนะคะแล้วก็ยังมีอีก11
เรา
EP ที่คุณชูวิทย์จะออกมาเปิดเผย ค่ะ
สรุปอีกรอบแล้วกันนะคะ
อืม
สรุปในสรุปนะคะ วันนี้คุณชูวิทย์
ค่ะ
บอกว่ามีพิรุธด้วยกันอย่างแรกเลย อย่างที่วิเวียนบอกไป แยกโอนที่ดิน 12 คน 12 วันติดต่อกันในโฉนดเดียวกัน ทั้งๆที่เป็นโฉนดเดียวกันแต่ว่าแยกโอน แล้วก็มีการซื้อที่ดินจากทั้ง
ค่ะ
12 คน มีราคาต่อตารางวาแตกต่างกัน
อืม
แล้วก็ในปี 62 เนี่ยไม่มีที่ดินแปลงใดราคาสูงถึง 4 ล้านบาทต่อตารางวา
ค่ะ
ที่มีการให้บริษัทลูกไปเนี่ยอันนี้เป็นฝีมือของแสนสิริใช่หรือไม่คุณชูวิทย์ก็ตั้งคำถามนะคะแล้วก็บอกว่ามีการชำระเป็นเงินสดจำนวนมากแม้อ้างว่าเป็นการมัดจำแต่ก็มัดจำสูงผิดปกติแล้วก็มีการชำระเงินมัดจำล่วงหน้าสูงเกินกว่า
อืม ค่ะ
50%
อืม
แล้วก็มีอัตราที่ไม่เท่ากันในแต่ละคนด้วยค่ะโอ้ก็เป็นโจทย์หนึ่งนะคะที่เพื่อไทยเนี่ยก็ต้องแก้ในการก่อนมีการโหวตนายกครั้งต่อไป
อืม ค่ะ อืม อืมถ้า มีคนจำได้นะคะคุณสมชายแสวงการก็เคยบอกเหมือนกันว่าการที่เขาจะยกมือโหวตให้กับ นายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่แน่ใจว่าสารนี้ที่คุณสมชายบอกเนี่ยส่งถึงเพื่อไทยหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงเนาะต่อทิศทางในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะอย่างที่บอกไปว่าหลังจากที่เพื่อไทยเนี่ยได้มีการบอกเลิก
ค่ะ
เขาใช้คำว่าบอกเลิกหรือเปล่านะเหมือนบอกว่าอย่าใช้คำว่าบอกเลิกเลย
อืม อืม หรือเป็นห่างกันสักพัก
ว่ายังไงก็ตามนะคะแต่ว่าก็เห็นได้ชัดว่าเพื่อไทยก็ยังมีโจทย์อื่นๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
การตั้งรัฐบาลที่เรามองกันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้นายกรัฐมนตรีเนี่ย อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่นะคะจะถึงจะสิ้นสุดทางเลื่อนใช่ไหมวิเวียน
ค่ะ อืม อืม สิ้นสุดทางเลื่อนที่จะเลื่อนหรือเปล่าหรือว่า มันเป็นนัยยะตั้งแต่ตอนที่มีข่าวที่ดอนเมืองเราก็เลยยังไม่สิ้นสุดทางเลื่อนกันตอนนี้นะคะก็รอดูกันต่อไป
ค่ะอันนี้ก็แซวเรื่องทางเลื่อนนะคะ
อืม
นักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.